นั้น
จบแล้ว
นายกเนี่ยนะครับก็จะต้องเผชิญกับความจริงแล้วใช่ไหม
อืมเป็นความจริงทางการเมือง
เผชิญ บางอย่างที่จะไปขอเขาว่าให้หยุดนิ่งๆเพื่อที่จะให้อะไรนะการจัดเอเปกผ่านพ้นไปด้วยดีนี่นะครับ
ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยก็คิดว่าต้องลุยกันแล้วเรื่องในสภา
อืม ครับ
เรื่องกัญชา
อ่าครับ
นะพรบกัญชานี่หนักหนาสาหัสไหม
ใช่ครับหนักหนามากฮะเหมือนกับจะร่วมทางกันไม่ได้แล้วนะฮะ
ระหว่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย
ครับ
ซึ่งมีที่มาที่ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าภูมิใจไทยก็ไปดูดเขาไปแย่งพื้นที่เขา
อืม
มันก็ต้องบอกว่าและประชาธิปัตย์ก็ยังสงสัย
ครับ
ว่าในการแย่งพื้นที่การดูดเนี่ยนะรวมทั้งพรรคใหม่ที่บอกว่าจะรองรับนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ร่วมขบวนการด้วยไหม
อืม
นะฮะ
นะฮะ
มันก็เลยทำให้ประชาธิปัตย์เขาตอนนี้เขาบอกเขาพูดกันภายในนะ
ครับ
พี่กอล์ฟก็แอบได้ยินมั้งผมก็แอบได้ยินบอกว่าจะไม่ขออยู่เป็นลูกเมียน้อย
อ่า เราไม่ใช่ของตาย
ไม่ใช่ของตายแปลว่านายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไปตกลงกับเสี่ยหนู
มีคำนี้นะครับ อืม
อนุทินชาญวีรกุลว่าขอเป็นนายกคนละครึ่งเนี่ย
ครับ
ประชาธิปัตย์เอาด้วยไหม
ประชาธิปัตย์ตอนนี้ไม่เอาด้วยหรืออาจจะขอคิดก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่เอาด้วย แต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นพี่กอล์ฟครับตอนนี้มีพูดมากถึงพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ต้องบอกนะฮะรวมไทยสร้างชาติกำลังมาแรง
ครับ
และทำให้คนในวงการวิชาการและวงการการเมืองหวน